เมื่อกี้ตัวนึงมันมีผมหงอก
มีผมงอกด้วยเหรอ ทำสุข บ้านๆนะครับ ได้ฝึกเขาทำเกษตร นะครับ สอนไปนะครับ ไม่ต้องหรูหรานะครับเอาแบบพอเพียงเรานี่แหละครับ ไม่ต้องหมูขาว เอาแบบปลาเรานี่แหละครับ กินเศษอาหารไปนะครับ กินผักไป จะมุดทำไมวะเนาะ
เออ เออ